วันนี้เรามาศึกษากันในส่วนของบทที่ 7 ครั้งที่แล้วเราพูดถึงฝาไห่ วันนี้มาศึกษากันศิษย์คนที่สองชื่อว่าฝ่าตานะครับ ภิกษุท่านถัดมาคือชื่อว่าฝ่าตา ในประวัตินี้ก็เขียนว่าภิกษุฝ่าตาเป็นชาวเมืองหงโจว บวชมาตั้งแต่อายุ7 ขวบ ทีนี้เนี่ยตั้งแต่อายุ7 ขวบตั้งแต่สามเณรจนกระทั่งบวชเป็นพระภิกษุ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทำอะไรครับ สวดสัทธรรมปุณฑลิกสูตรอยู่เป็นประจำ ทีนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยคือได้มีโอกาสมากราบท่านพระธรรมจารย์ฮุ่ยเหนิงเพราะว่าตอนหลังเนี่ยคือกิตติศัพท์ของท่านก็ดังมากแล้วก็เลยมากราบคารวะท่านทีนี้มากราบคารวะท่านในฐานะที่ท่านก็เป็นระดับครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ทรงธรรม ดังนั้นคนที่มาเนี่ยเป็นผู้น้อยกว่าก็ต้องมาคารวะมากราบท่านแต่ว่าในตอนที่กราบเนี่ยคือเป็นยังไงเวลากราบเนี่ย เราต้องก้มลง เป็นท่าเบญจางคประดิษฐ์ เบญจางคประดิษฐ์เบญจางคืออะไรเบญจะก็คือ5เบญจางคประดิษฐ์ก็คือเป็นการกราบโดยอวัยวะ5ส่วนแตะพื้น อวัยวะ5ส่วนแตะพื้นคืออะไรบ้าง ศอกละสองละเข่าละสองละและอะไรอีกอะ นี่ศีรษะดังนั้นเบญจางคประดิษฐ์เป็นท่ากราบที่เรียกว่าสุภาพและมีมารยาทใช่ไหมครับมันมีอีกอันหนึ่งที่หนักกว่านี้อีกคืออะไรรู้ไหม เขาเรียกว่าอัสดางคประดิษฐ์ อัสดาง อัสดางเนี่ยอัสดะเนี่ย แปลว่า8ดังนั้นอัสดางคประดิษฐ์นี้คือ8ส่วนแตะพื้นคืออะไรรู้ไหมฮะ ก็คือแบบทิเบตที่เราเห็นเนี่ยกราบแล้วก็ถลายไปกับพื้นเลยหมดทั้งตัวเลยถลายไปกับพื้นก็เรียกว่าอัสดางคประดิษฐ์แต่ว่านั่นคือเป็นแบบทิเบตทั่วไปแล้วก็กราบเบญจางคประดิษฐ์ดังนั้นเบญจางคประดิษฐ์คือ5ส่วนแตะพื้นแต่ว่าภิกษุฝ่าตาเป็นยังไงครับศีรษะไม่จดพื้น ศีรษะไม่จดพื้นท่านพระธรรมจารย์ฮุ่ยเหนิง เห็นแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่า เธอกราบเธอเคารพโดยศีรษะไม่จดพื้นเธออยากกราบดีกว่า เธออยากเคารพดีกว่าอย่างนี้จะดีกว่าไหม แต่การที่เจ้าเป็นอย่างนี้เจ้ากราบก็กราบไม่ค่อยเต็ม กราบแบบไม่ใช่เบญจางคประดิษฐ์แสดงว่าในใจของเจ้าต้องมีอะไรสักอย่างเป็นแน่ แน่นอนเลยทุกท่านครับ ภาษาจีนมันมีอยู่คำหนึ่ง เฉิงหยีจงสิงหยีไหว้ เฉิงก็คืออะไรฮะศรัทธาจริงใจ หยีจงก็คืออยู่ภายใน ศรัทธาจริงใจอยู่ภายในสิงคืออะไรฮะแสดงออกหยีไหว้ไหว้คือภายนอก ดังนั้นมันจริงใจอยู่ที่ภายในแล้วศรัทธาอยู่ที่ภายในจริงใจอยู่ที่ภายในมันก็จะแสดงออกมาที่ภายนอก นั้นข้างในมันเป็นยังไงข้างนอกมันเป็นอย่างนั้น บางทีเราอาจจะแบบข้างนอกดูดีเนาะแต่ข้างในอาจจะไม่จริงไม่จริงใจมีไหมก็มีแต่ว่ามันหลอกก็หลอกได้ไม่นานจริงไหมครับคนถ้ามันจะต้องอยู่กับท่ามกลางความหลอกลวงตลอดเวลาเนี่ย ทุกท่านครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะบังคับตัวเองให้ประจบสอพอจะพูดหวานจะอ่อนน้อมทุกเวลามันต้องมีเผลอหลุดออกมา แต่ถ้าหากว่ามันต้องใช้ชีวิตอยู่กับการที่ต้องมาเสแสร้งให้ดูมีกิริยาดีมารยาทดีอย่างเงี้ย ทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าต้องอยู่กับมันตลอดชีวิตนะเขาทนไหวไหม มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับมันต้องมีหลุดสักวันหนึ่งดังนั้นถ้าจะให้แบบดีที่สุดคือมันไม่ต้องฝืนมันต้องออกมาจากใจจริงของตัวเองก็ถึงเรียกว่าเฉิงหยีจงสิงหยีไหว้ดังนั้นการที่เรามีความจริงใจที่ภายในเนี่ยมันไม่ต้องฝืนพอไม่ต้องฝืนมันก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติบางอย่างภายนอกอาจจะมีหลุดหลุดรั่วรั่วบ้าง จะมีบกพร่องบ้างสะเพร่าบ้างแต่ว่าเขามองออกไหม มันเป็นการแสดงออกโดยที่ว่าข้างในเขายังมีความจริงใจข้างนอกอาจจะดูแบบบ้านๆชาวบ้านมีสะเพร่าบ้าง แต่ยังไงครับ ไม่มีปัญหา เหมือนอย่าง นักธรรมอาวุโสตอนที่ท่านจากไต้หวันมาอยู่เมืองไทย ท่านเห็นเนี่ยคนไทยเนี่ยโอ้ยิ้มแบบไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะ มาต้อนรับมาอะไรอย่างนี้เป็นยังไงรู้ไหมครับกอดคอกันดึงกันอยากจะชื่นชมท่านแย่งกันไปแย่งกันมายิ้มอย่างจริงใจ ท่านบอกอย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยคือธรรมะ แต่ตรงกันข้ามอ่ะท่านไปที่ไต้หวันนี้เองแล้วเป็นยังไงรู้ไหมครับ โอ้เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบมีผู้บังคับบัญชาบอกเอ้าทุกคนมาทักทายท่านพร้อมกันทุกคนก็ทักทายพร้อมกันเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ธรรมะ เพราะอะไรครับมันไม่ได้ออกมาจากใจ ดังนั้น ใจภายในจริงใจข้างนอกอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยแต่มันก็ยังเห็นซึ่งความจริงใจที่อยู่ภายในได้ อันนี้พอเข้าใจไหมดังนั้นเฉิงหยูจงสิงหยูว่าย ท่านจะใช้ชีวิตแบบหลอกลวงโป้ปดไปวันๆทำภายนอกให้ดูดี มันทำได้ไม่นานมีสู้ที่ว่าทำภายในให้มันดีไปเลยดีกว่าศรัทธาที่ภายในมันไม่ต้องอยู่กับการหลอกลวง ที่ประเทศญี่ปุ่นรู้ไหมครับเคยมีการแข่งขันยิ้ม ประกวดรอยยิ้ม แล้ว ก็คนก็ไปร่วมแข่งขันมากมายแล้วมีอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงยิ้มได้ที่หนึ่ง คนก็เลยไปสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์ปุ๊บ เพิ่งมารู้ว่าคนเนี่ยคือเป็นคนไทยย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น โอ้โหตกใจเลยคุณเป็นคนไทยคนไทยยิ้มสวยกว่าคนญี่ปุ่นอีกแล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วเคล็ดลับของคุณในการยิ้มดีเนี่ย เขาไม่รู้มีเกณฑ์อะไรวัดอะนะยิ้มจริงใจยิ้มสวยยิ้มพิมพ์ใจยิ้มแล้วดูมันสดใสอะไรเขาคงจะคิดอย่างนั้นอ่ะ เขาก็ถามว่าเคล็ดลับของคุณคืออะไรเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยออกมาจากใจ ใจจริงๆเลยดังนั้นทำไมเขาถึงบางคนคนต่างชาติถึงพูดว่าสยามเมืองยิ้มก็เพราะอย่างนี้มันจริงๆทุกประเทศมียิ้มหมดอ่ะ ประเทศไหนไม่มียิ้มอ่ะ แต่ว่าทำไมคนที่มาเที่ยวอ่ะจริงๆนะนักท่องเที่ยวเขาเที่ยวไปทั่วโลก แล้วต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนไทยเนี่ยยิ้มแบบ จริงใจกว่าเพราะอะไรครับมันเป็นเรื่องของภายในมันแซงไม่ได้มันหลอกไม่ได้ดังนั้น เฉิงหยีจงสิงหยีว่ายศรัทธาจริงใจที่ภายในมันแสดงออกที่ภายนอกในเรื่องของกิริยามารยาทก็เช่นเดียวกัน ภิกษุฝ่าตากราบท่านพระธรรมจารย์ฮุ่ยเหนิงเวลากราบถ้ากราบต้องเบญจางคประดิษฐ์แต่เขากราบแล้วศีรษะไม่จดพื้นแสดงว่าอะไรครับ ยะโสไง จริงหรือเปล่าดังนั้นเวลาที่เราจะสวัสดีกับคนน่ะเราสวัสดียังไง เราสวัสดีด้วยความจริงใจไหมเรามีความรู้สึกไหมว่าสวัสดีใครก่อนเหมือนกับเราต้องยอมเขาก่อนไหม เราทักทายใครก่อนเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาไม่ยอมทักเราต้องทักก่อนอย่างนี้เราเสียเชิงไหม เรามีความคิดอย่างนี้ไหม ถ้ามันมีความคิดอย่างนี้มันก็ต้องคอยมาคิดว่าเฮ้ยไอ้นี้มันก่อนเราหรือมันหลังเราไอ้คนนี้มันโตกว่าเราหรือคนนี้มันเล็กกว่าเราวันๆถ้าต้องคิดแต่อย่างนี้นะถามหน่อยนะครับว่าแล้วใจของเรามันคือธรรมะไหมอะ ก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมครับดังนั้นอย่าไปแบ่งอย่าไปซีเรียสเลยหัวใจของการทักทายคืออะไรอ่ะ มันก็คือเป็นการแสดงมิตรไมตรีใช่ไหมนั้นมิตรไมตรีทำไมต้องมีเงื่อนไขอ่ะ ถ้าเงื่อนไขเยอะมันก็ทำให้ไม่เป็นธรรมชาติของที่ไม่เป็นธรรมชาติก็คือ ไม่ใช่ธรรมะ ตัวธรรมะจริงไหม เพราะนั้นบางทีอย่าไปเสแสร้งมากอย่าไปประดิษฐ์ประดอยมากอย่ามีเงื่อนไขเยอะมาก นะครับอาจจะมีแค่เงื่อนไขเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือผู้ใหญ่ มันสวัสดีผู้น้อยที่อายุน้อยๆมากๆอ่ะ มันก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่านั้นเองเด็กเงี้ยเราไปสวัสดีเด็กก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปไม่ต้องไปตั้งกฎเกณฑ์อะไรมาก การสวัสดีก็เป็นเพียงแค่อะไรครับ แสดงน้ำจิตน้ำใจมิตรไมตรีทักทายด้วยความจริงใจก็เท่านั้นเองมันก็ไม่ต้องมีอะไรคิดมากเงื่อนไขไม่เยอะก็แสดงว่าระดับชั้นในจิตใจของเราไม่มีเรามองทุกคนอย่างเสมอภาคและจริงใจ อย่างนี้แล้วถึงจะเรียกว่าเป็นธรรมะไหมครับ ดังนั้นตัวของฝ่าตา มีอะไรคาใจอยู่และสิ่งที่คาใจคืออะไร ท่านพระธรรมจารย์ฮุ่ยเหนิงถามแสดงว่าเจ้าต้องมีอะไรที่อยู่ในใจแน่นอนฝ่าตาก็ตอบว่าโอ้ศิษย์เองเนี่ยคือสวดสัทธรรมปุณฑลิกสูตรมาทุกท่านครับ 3,000 รอบ <laughs> ทุกท่านรู้ไหมครับว่าสัทธรรมปุณฑลิกสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรฉบับหนามากๆมีแปลเป็นไทยแล้วนะก็ได้มาเล่มหนึ่งจะบอกให้นะครับว่าหนาเนี่ยประมาณ4-5 เซนอะ 4-5 เซน กว้างขนาด A4 อะ ทุกท่านดูสิครับว่า มันเป็นพระสูตรที่เนื้อหาเยอะไหม เยอะมากเลยอะแต่ภิกษุฝ่าตาสวดมา 3,000 รอบ คิดดูสิครับว่าคนที่สวดมาแบบนี้ ยิ่งสวดยิ่งสวดกลายเป็นอะไรครับก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่าเห็นไหมฉันทำได้เหนือกว่าใครมีใครทำได้อย่างฉันไหม จริงไหมครับ ในเต๋าเต็กเกงเราจื้อมีพูดเอาไว้อยู่คำหนึ่ง ถ้าคนอ่านเผินๆเนี่ยก็อาจจะแบบ เข้าไม่ถึงเนี่ยก็จะบอกว่าเหล่าจื้อเนี่ยคือ สอนอะไร พูดแบบภาษาชาวบ้านนะมั่วซั่ว ท่านสอนว่าอะไรยิ่งรู้มากยิ่งตีบตัน ยิ่งเรียนรู้มากยิ่งอับจน มันตรงกันข้ามกับความรู้สึกเราเลยใช่หรือเปล่าว่าอ้าว เราเกิดมาเราต้องเรียนรู้ให้มากสิไม่เรียนก็โง่ใช่ไหม นี่ท่านบอกว่ายิ่งเรียนรู้ยิ่งตีบตันยิ่งเรียนรู้มากยิ่งรู้มากยิ่งอับจน มันทำไมมันถึงขัดกับความเป็นจริงเสียเหลือเกิน ที่ท่านพูดอันเนี้ยเพราะเราเข้าไม่ถึงอ่ะ จริงๆที่ท่านพูดก็เหมือนอย่างกรณีของฝ่าตานี่ไงถูกไหมครับฝ่าตาสวดพระสูตร 3,000 รอบแล้วเป็นยังไงอ่ะ มันสู้คนที่สวดไม่เป็นเลยได้หรือเปล่า จริงไหมครับสวด 3,000 รอบแล้วทะนงว่าตัวเองภูมิธรรมแก่กล้า กับคนที่อ่านหนังสือไม่ออกเลยแต่อ่อนน้อมถ่อมตนปัดกวาดเช็ดถูห้องพระถูลานวัดกวาดลานวัดแล้วไม่มีใครมาแยแส เขาทำอยู่คนเดียว ถามว่าสวด 3,000 รอบสู้คนที่สวดไม่ได้สักรอบได้ไหม ไม่ได้เลยแม้แต่นิดดังนั้นเห็นไหมครับว่า จริงๆการเรียนรู้มันเป็นการที่จะให้เรา ใช้เป็นเครื่องมือ ในการทำกุศลกิจ แต่ว่าคนทั่วไปยิ่งเรียนรู้แล้วเป็นยังไงครับยิ่งเย่อหยิ่งทะนงตัวทุกท่านว่าจริงไหมเหมือนอย่างกรณีฝ่าตาสวดพระสูตรมา 3,000 รอบ พระธรรมจารย์ก็บอกว่า แม้ว่าเจ้าจะท่องเป็นหมื่นรอบ แต่ถ้าหากว่าเธอเข้าใจความหมายแล้วไม่มีความเย่อหยิ่งถือตัวเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในแนวร่วมเดียวกับอาตมาแต่ตอนนี้เจ้ากลับมีความเย่อหยิ่งอวดดีซ้ำยังไม่รู้สำนึกอีกดังนั้นฟังสโลกของอาตมาก่อนท่านก็เลย กล่าวเป็นสโลกบอกไว้เช่นนี้ว่าอันจริยา จำเดิมเพื่อเกลาทนง แต่ศีรษะไม่จดลงด้วยเหตุใด มีอัตตาจากมีบาปกรรมมากมาย บุญอำไพยามเมื่อจิตไม่ติดบุญ จริยาก็คือจริยมารยาทจริยธรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้กำหนดขึ้นมาเป็นแบบแผนไว้เพื่ออะไร ก็เพื่อขัดเกลาลบเหลี่ยมลบความทะนงและจริยธรรมคืออะไรจริยาจริยมารยาทเนี่ยพวกนี้คืออะไรอย่างเช่นเอาอย่างจริยาของประเพณีไทยแล้วกัน ถ้าเราเห็นผู้ใหญ่นั่งอยู่เราผู้น้อยเดินผ่านต้องทำยังไง ต้องก้ม ก้มแค่ไหนอะ ก้มอย่าให้ค้ำหัวผู้ใหญ่ ระดับอย่าให้ค้ำหัวผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ยืนดูเราถึงขนาดต้องหมอบลงไปอย่างนี้เกินไปไหม มีไหมมีบอกอย่างนี้ไหม เขาแค่ค้อมกายใช่ไหมครับเดินผ่านไปแต่ถ้าผู้ใหญ่เขานั่งอยู่ แล้วเราค้อมกายแบบนี้พอไหม เขาถึงบอกว่าเอาระดับที่มันไม่ค้ำหัวผู้ใหญ่ไงแล้วบางทีเราก็ต้องหมอบลงให้ต่ำลงอีกนิดนึง นี่คือเป็นสิ่งที่จริยากำหนดไว้ถามว่าที่กำหนดอันนี้คือกำหนดเพื่ออะไร กำหนดเล่นๆเหรอ กำหนดสนุก มีหลักเกณฑ์มีเหตุผลไหม เหตุผลก็คือต้องให้มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ และเหตุผลของการที่ว่าแล้วทำไมต้องสัมมาคารวะผู้ใหญ่ล่ะ เพราะว่าต้องมีผู้ใหญ่ผู้น้อยหลักการของธรรมเนียมจริยาไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนยุคไหนก็คือมีบนมีล่าง ถ้าคนเราไม่มีบนไม่มีล่าง กระด้างกระเดื่องข้าก็ใหญ่ที่สุดนะสิ จริงหรือเปล่าครับ จริงไหมฮะ ก็ดูอย่างเด็กสมัยนี้ใช่หรือเปล่าเด็กสมัยนี้ถูกสอนแบบไม่มีบนไม่มีล่างอ่ะกระด้างกระเดื่อง ไม่มีสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่พูดจาไม่มีคำสุภาพเรียบร้อย นี่แหละครับคือจะทำให้สังคมวิปริตเพราะว่าไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ของแบบนี้อย่าไปมองว่าเฮ้ยโบราณแล้วสมัยนี้ไม่ถือหรอกสมัยนี้คือถือเอาประสิทธิภาพเป็นหลักคิดอย่างนี้ไงโลกถึงได้วุ่นวาย เพราะว่านอกจากคำว่าประสิทธิภาพนอกจากคำว่าความสามารถแล้วเนี่ยถ้าไม่มีคำว่าบนล่างไม่มีคำว่าจริยามันก็ไม่มีคำว่าคุณธรรมคนเราถ้าไม่มีคุณธรรม สิ่งหนึ่งทุกท่านก็เห็นมาแล้วคนเก่งเยอะแยะแต่ไม่มีคุณธรรม กับคนที่มีคุณธรรมอาจไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ถามหน่อยนะครับว่าอันไหนเป็นคุณอันไหนเป็นโทษ กับส่วนรวม เราบอกว่าคนมีความสามารถสร้างประโยชน์ได้มากมาย จริงไหมครับแต่เวลาที่เขาเป็นโทษเขาโกงเขากินเนี่ยมันมากกว่าประโยชน์ที่เขาสร้างอีกนะ จริงไหม แต่ถ้าคนมีคุณธรรมแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้คุณธรรมต้องโง่ไม่ใช่หมายความอย่างนั้นไม่ต้องถึงขนาดเก่งมากแต่มีคุณธรรม และคุณธรรมนี้เขาอาจจะไม่ใช่เก่งมากแต่เนื่องจากมีคุณธรรมผู้มีคุณธรรมจึงปกครองคนข้างล่างได้ ใช้คุณธรรมในการดึงดูดคนเข้ามาหาและคนที่มีความสามารถจะเข้ามาหาและคนที่มีความสามารถก็จะถูกกล่อมเกลาจากผู้มีคุณธรรมคนนี้ ดังนั้นคุณธรรมเท่านั้นที่ปกครองทั้งหมดทั้งปวงได้ อันนี้ก็เป็นคำสอนเหล่าจื้อนะ ที่ท่านพูดเนี่ยแต่ท่านอาจไม่ได้พูดตรงๆแบบนี้ท่านพูดเพียงว่า อ่อนอยู่บนแข็งอยู่ล่าง ทำไมถึงบอกว่าอ่อนอยู่บนแข็งอยู่ล่าง ทุกท่านดูสิครับ ระหว่างคนแข็งกระด้างขี้โมโห อันนี้คือคนขี้โมโหต้องนับว่าเป็นแข็งหรืออ่อน แข็งใช่ไหมแล้วคนอ่อนน้อมถ่อมตนมีคุณธรรมมีเมตตาอันนี้ต้องนับว่าเป็นคนอ่อนแล้วเป็นคนแข็ง นี่ก็ต้องเป็นคนอ่อนใช่ไหมแล้วอะไรควรอยู่บนอะไรควรอยู่ล่าง เราดูธรรมชาติแล้วกัน ต้นไม้ แข็งอยู่ข้างบนหรือแข็งอยู่ข้างล่าง แล้ว เสาอาคารเนี่ย ถ้าข้างล่างอ่อนข้างบนแข็งจะเป็นยังไง หักไหม แล้วดูขาของเราสิ ขาของเรากับแขนอันไหนแข็งอันไหนอ่อน ขามันแข็งมันถึงมั่นคงแขนมันอ่อนมันถึงจับนู่นจับนี่ได้ แต่ถ้าขาอ่อนแต่มือแข็งแล้วมือจะไปจับอะไรได้อะ ดังนั้น เราจื้อสอนใช้ธรรมชาติเป็นครูเป็นธรรมะดังนั้นผู้มีคุณธรรมอยู่บนผู้ คุณธรรมน้อยหน่อยต้องอยู่ล่างอย่างนี้ถึงจะปกครองได้ เข้าใจหรือยังแต่เรากลับตรงกันข้ามเลยสมัยนี้ ว่าต้องมีความสามารถโกงหน่อยไม่เป็นไร อันนี้บ้านเมืองถึงชิบหายก็เพราะอย่างนี้แหละ ดังนั้น คุณธรรม ต้องเป็นหลักจริยมารยาท ยังคงต้องยึดมั่นถือมั่นอย่ามองว่าเป็นของโบราณโบราณนะครับอันนี้สำคัญมากท่านจึงบอกว่าจริยาจำเดิมเพื่อขัดเกลาความทะนงก็คือความหมายนี้ ทีนี้ แต่เจ้าเนี่ยคือเวลาไหว้เวลากราบศีรษะไม่ยอมจดพื้นเนี่ยมันหมายความว่าอะไรท่านก็บอกว่า จำไว้นะอัตตาเยอะก็เป็นยังไงครับ บาปกรรมก็เยอะ บางคนบางทีชอบไปถกกันว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป อยากรู้ใช่ไหม มักสมมุติว่านิมนต์พระมาเทศ ส่วนใหญ่แล้ว ก็ชอบถามคำถามว่าทำอะไรเป็นบุญทำอะไรเป็นบาป มักจะได้ยินคำถามแบบนี้แต่ว่าอะไรเป็นข้อยุติอะไรเป็นคำสรุปว่าทำอย่างไหนเป็นบุญทำอย่างไหนเป็นบาป มันมีเกณฑ์อะไรไหม ขอตั้งเป็น ปุจฉาง่ายๆหนึ่งข้อ สมมุติว่า เราตีคนอย่างเงี้ยเป็นบุญหรือเป็นบาป ตีนี่เป็นบาปใช่ไหม แล้วแม่ที่ตีลูกก็เป็นบุญหรือเป็นบาป ก็บอกว่าตีคนเป็นบาปแล้วตีเขาอย่างเงี้ยเป็นบุญหรือเป็นบาป แม่ตีลูกเป็นบุญหรือเป็นบาป ถ้าแม่ตีแบบอบรมก็โอเคแต่แม่บางทีเนี่ยขี้เมาขี้โมโหโดนหวยกินมาแล้วก็เลยใส่อารมณ์กับลูก ดังนั้น บุญกับบาปเนี่ยบางทีมันหาเส้นแบ่งเนี่ยมันไม่มีมาตรฐาน แล้วเอาอะไรเป็นเส้นแบ่งคำพูดประโยคนี้ไงของท่าน ฮุ่ยเว่ยหลังท่านบอกว่ามีอัตตาจักมีบาปกรรมมากมาย ดังนั้นถ้าเราทำโดยมีอัตตา สิ่งใดๆก็ตามโดยมีอัตตาเป็นตัวตั้งบาปทั้งนั้นเมื่อกี้ถึงได้บอกว่าแม่ตีลูกอย่างเช่นเราตีคนเราบอกว่าบาปแล้วแม่ตีลูกล่ะ บางคนก็ตอบว่าไม่บาปมันก็ไม่แน่อย่างที่เมื่อกี้บอกแกแม่โมโหมาโดนหวยกินแล้วก็ไปใส่อารมณ์กับลูกถามว่าอย่างนี้แม่เป็นอย่างนี้บาปไหม บาปเพราะอะไรครับ กับที่แม่อบรมลูกด้วยความเมตตาไม่ใช่อยากจะตีพร่ำเพรื่อแต่ตีเพราะอยากจะสอน กับตีแบบใส่อารมณ์นะ แม่ตีเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะผลลัพธ์อันนึงเป็นบุญอันนึงเป็นบาป ดังนั้นบุญกับบาปเนี่ยเอาอะไรเป็นเกณฑ์ตัดสิน คำพูดของเว่ยหลังคำนี้ดีมากก็คือมีอัตตาจักมีบาปกรรมมากมายอย่างนี้ดีไหมครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเอาตรงนี้ขยายไปทุกเรื่อง ถ้าเราทำอะไรก็ตามถ้าทำด้วยอัตตาเนี่ยบาปไหม อย่างเช่นเรามาทำความสะอาดห้องพระ แต่ทำมาแบบ ขอไปทีทำมาแบบโดนบังคับมา ทำมาแบบไม่ค่อยเต็มใจมาเนี่ย ดูแล้วเหมือนกับว่าเรามาทำบุญนะแต่มันคือบุญก็คือบาป มันก็ ไม่เต็มดีกว่าเราพูดอย่างนี้ได้ไม่เต็ม ได้น้อยหน่อยแทนที่ว่าจะได้มากหน่อย รู้ท่านว่าจริงไหมดังนั้นทำอะไรคือทำมาจากใจ ทำมาด้วยใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีอัตตาก็ถือว่าเป็นบุญดังนั้นท่านจึงบอกไงบุญอำไพยามเมื่อจิตไม่ติดบุญความหมายก็คือเช่นนี้